ยาฮู
ขอจูสหน่อย
ขอน้ำผลไม้หน่อยขอน้ำผลไม้หน่อย
ขอจูส
ขอ จูส
เดี๋ยวกำลังจะถึงท่าจบแล้ว โอ้โหฉันยังมีไฟ เออเออเมื่อกี้บอกว่าอยากได้จูสงั้นหรือ
แทสมีจูสเราเลยอยากได้บ้าง
จะดื่มก็ได้เลยนะจ๊ะดัฟฟี่แต่ไม่เห็นแทสดื่มนี่
แต่เขาบอกเราครับแกรนนี่
Test me juice Test me juice <laughs> Test me juice
เห็นไหม
โอ้รู้แล้วเข้าใจผิดกันตรงไหนคือว่าฉันบอกแทสว่าถ้าเป็นเรื่องเล่นบอลแล้วล่ะก็ เขามีจูสจริงๆ
Test me juice Test me juice
หมายถึงเล่นได้เก่งมากใช่ไหมคะแกรนนี่
ถูกต้องแล้วโลล่า
ผมมีจูสแล้วแกรนนี่
โอ้โหรู้ไหมเด็กๆถ้าจะให้ดีเราต้องฟังเรื่องราวให้รู้เรื่องก่อนที่จะด่วนสรุปอะไร โอ้แย่จัง
ไม่เป็นไรครับแกรนนี่เดี๋ยวผมเทเอง
ขอบใจจ้ะบาร์ค ฮัลโหลโอ้ฮัลโหล
เอาละพวกเราใครกลับไปถึงห้องคนสุดท้ายเป็นไข่เน่า
ไปแล้ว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 
มีลูกเหรอ
ฮะ
โอ้ฉันอยากมีอยู่พอดี บ่ายวันนี้แหละเหมาะเลย
ฮะ
ไฟแดง ไฟเขียว
หยุดก่อน
ฮะ
ให้เดี๋ยวเดี๋ยว
โทษทีนะแต่คำพูดที่ใช้คือไฟแดงและไฟเขียวและฉันต่างหากที่เป็นคนต้องพูดนะ
นี่ไม่ใช่เวลาเล่นนะดาฟฟี่แกรนนี่กำลังจะมีลูกอ่ะ
มีลูกเหรอ
ไม่จริงอ่ะเป็นไปไม่ได้หรอก
ซิเวสเตอร์เราจะต้องช่วยแกรนนี่ในการดูแลเด็ก
เธอแน่ใจเหรอว่าฟังเรื่องนี้มันถูกบ้าง
แน่ใจแกรนนี่จะมีลูกบ่ายวันนี้แหละ
จะมีลูกอะไรเร็วแบบนั้น
มีได้สิ
ไม่ได้หรอก
มีได้
ไม่ได้
มีได้
และลูกที่ว่าล่ะมาจากไหนถามหน่อย
นั่นเป็นคำถามที่ดีมากวิตตี้และฉันรู้คำตอบด้วย โอ้ ว้าวโอเคถอยไปถอยไป